สวัสดีครับวันนี้นะครับนี่ผมอยู่กับ CASIO นะครับเนาะ CTK 4400 นะครับสภาพสวยงามมากๆ เครื่องนี้ลงจังหวะไทยแล้วก็แซมเสียงได้นะครับ หน้าจอสวยงามนะครับเนาะ ลงจังหวะไทยเสียงแซมไปให้แล้วนะครับพร้อมเล่นได้เลย นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะอยากจะเล่นจังหวะไทยแล้วก็ อยากจะได้แบบรุ่นที่แซมเสียงได้ด้วยนะครับในราคาย่อมเยานะครับ แนะนำรุ่นนี้เลย ครับ CASIO นะครับเนาะ CTK 4400 นะครับ นี่นะครับเครื่องใหม่ๆสภาพเฟิร์มๆนะครับเนาะสวยๆเลยนะครับ จังหวะไทยเสียงแซมลงไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เสียงแซมนะครับ ครับ แบงค์2นะครับ แบงค์3ครับ แบงค์4หมอลำมีหมดนะครับ สามช่าหมอลำโบเลโรบีกินภูไทยนะครับ กลองยาวอีสานก็มี รำวง ภูไทยนะครับ เนาะ สนใจทักมาสอบถามได้นะครับ 0900917708 นะครับผม คลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ